สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม tar234B นะครับ วันนี้เรามาต่อกันในเกม Supermarket Simulator นะครับ ที่ EP ที่แล้วนะ เราเล่นกันยาวๆนะครับ ชั่วโมงกว่าๆเลยนะครับ จนตอนนี้เราขยายร้านแล้วก็มีเงิน 1,800 บาท ไม่ใช่บาทดิ ดอลลาร์ <laughs> นะครับ EP นี้ผมว่าจะขยายร้านโดยการซื้ออันนี้นะครับ มันเป็นที่เก็บของนะ ผมก็จะซื้อไว้นะครับ แต่ก่อนอื่นเราขอซื้อของที่เอามาขายก่อนนะครับ ซื้ออย่างละ2แล้วกันนะครับเต็มหน้าร้านเลยนะ part นี้คือ part แห่งการเรียงของหรือยังไงกัน มาต่อนะครับ เมื่อกี้ผมไปเรียงของมานะ เรียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ ใกล้เต็มแล้ว แค่5 นาทีเท่านั้น <laughs> เรียงของอีกนิดนึงเราก็สามารถเปิดร้านได้แล้วนะครับ ไม่พูดชัดเกิน อันนี้ไม่นี่แล้วกันครับขนมปัง ตรงนี้แล้วกันครับ เรียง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 ครับวางไป โอ้อะไรวะเนี่ย ตรงนี้ขนมปัง
วางไปเลยครับ
ตรงนี้ขนมปัง
วางไปเลยครับ
ไอเกมนี้เวอร์ชั่นที่เป็นในคอมนะ คือโหลดในแอปพลิเคชัน Steam นะครับ เหมือนเขาจะอัปเดตเกมมาแล้วนะ แต่ในมือถือเหมือนเขาจะยังไม่ได้อัปเดตเข้ามานะครับเกมนี้เวอร์ชั่นที่เป็นในคอมนะ
ไอเกม ในมือถือของผมมันก็เลยเป็นเวอร์ชัน
คือโหลดใน แอปพลิเคชัน
1.07 อยู่นะครับ
Steam นะครับ เหมือนเขาจะอัปเดตเกมมาแล้วนะแต่ในมือถือเหมือนเขาจะยังไม่ได้อัปเดตเข้ามานะครับ
1.0.7 นะยังไม่ได้อัปเดตเหมือนเวอร์ชันในคอมนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเขาอัปเดตมานี่ผมมันก็เลยเป็นเวอร์ชันมีสิ่งต่างๆเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ในมือถือของคือ 1.07 อยู่นะครับ
1.0.7 นะ
น่าสนุกยังไม่ได้อัปเดตเหมือนเวอร์ชันในคอมนะครับ
แต่เขายังไม่ได้อัปเดตเข้ามานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาอัปเดตมานี่คือมีสิ่งต่างๆเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ น่าสนุกนะ แต่เขายังไม่ได้อัปเดตเข้ามานะครับ ก็ต้องรอกันต่อไปนะผมพยายามจะหาโหลดอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่มีจริงๆนะ แต่ถ้าจะให้ไปอัดในคอมคือ ไม่น่าไหวก็คอมกากนะก็ต้องรอกันต่อไปนะผมพยายามจะหาโหลดอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่มีจริงๆนะในมือถือดีกว่านะครับถ้าจะให้ไปอัดในคอมคือ
มันจะได้ราบรื่นมากกว่านะ
ไม่น่าไหวคอมกากนะ <laughs> ทิ้ง อยู่นี่ครับ โอเคครับ หมดแล้วหมดยัง หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราเปิดร้านกันเลยดีกว่านะ โอเคครับ ผมว่าจะเรียง ใหม่ดีกว่านะ ไซส์ที่ผมเรียงไว้อย่างนี้คือ มันจะได้ เรียงของง่ายนะครับวางง่าย จะได้ไม่ยุ่งยากนะครับ โอเค จะได้มีทางเดินมาหยิบของสักหน่อยนะครับ มาแล้วครับ โอ้ยไม่ได้เล่นนานเลย โอเค จัดร้านอะไรวะเนี่ย เฮ้ย หยิบนี่วะ ฮัลโหล ตึ้งโอเคครับ เชิญครับคุย ซื้อเยอะอยู่นะ ไม่ทำไมมันมีจุดอะ ผมตั้งค่าให้มันมีจุดทศนิยมใช่ไหม 4.7 5.4 5.5 แล้วกันครับ ตามราคาตลาดอุ้ยซื้อเยอะนะครับเนี่ย จ่ายเป็นบัตรเครดิต โอเคครับ โอเคเรียบร้อยครับ อู้ ซื้อเยอะมาก เกือบ100เลยนะ 94.9 โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย ไปยืนอยู่ที่เดียวกันนี่คือกลัวบั๊กอยู่นะ ทำไมอันนี้มันไม่มีคนมาเช็คเอาท์ตรงนี้เลยนะ ไว้ตรงนี้ได้ไหม ไว้ตรงนี้แล้วกันครับ อ่าฮะ เฮ้ย แปลกๆอะ <laughs> กลับหัวดีกว่า ทำไมมันแปลกๆ อ่าฮะ โอเคครับ ว้าว 8.1 เรียบร้อยครับ โห พอเราอัปเกรดร้านมากขึ้นลูกค้าก็ยิ่งซื้อของมากขึ้นนะ เกี่ยวไหม เกี่ยวแหละนะครับ เพราะว่าทางร้านเรามีสินค้าที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะ มีตัวเลือกในการซื้อที่หลากหลายนะครับ น่าสั่งแผงไข่มาเพิ่มนะ ย้ายตรงนี้มาไว้ตรงนี้ดีกว่าไหม มันจะแปลกๆไหมอะ ไว้ที่เดิมดีกว่านะครับ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยจัดการทีหลัง นะครับ อู้ ซื้อเยอะนะครับเนี่ย ซื้อไปฝากคนที่บ้านเหรอครับ เฮ้ย กดไม่ติด 92.6 ซื้อโคตรเยอะ เดี๋ยวเรามาดูที่คอมพิวเตอร์ก่อนนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เราต้อง มันมีกู้เงินด้วยเหรอ นี่ เปิดเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มาแล้วครับ โอ้ เงินสดคนแรก เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มันเปิดใช้งานหรือยัง อ๋อ นี่นี่นี่ อ๋อ เปิดแล้ว โอเค ห้องเล็กจังวะ สตอร์เลยยังไม่ได้อัปเกรดนะครับ อือฮึ ปุ๊บ โอ้โห เนี่ย แล้วประตูตรงนี้มันเปิดยังไงอะ เราต้อง มันน่าจะต้องอัปเกรดร้านก่อนนะครับ ถึงเราจะ เปิดประตูตรงนี้ได้ เราจ้างคนมาเพิ่มได้ไหมเนี่ย ต้องมีอะไรวะเนี่ย Purchase rack ชั้นวางของเหรอ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อ๋อนี่ อันนี้มั้ง ใช่ไหม สั่งมาอันหนึ่งก่อนแล้วกัน มาแล้วครับ อุ้ย ต่อแถวยาวยังเลยวะ คนต่อไปเชิญครับ อือฮึ ทำไมทอนเงินเราเลเวลมันลดไป1เมื่อกี้นะทุกคน มันบั๊กอะไรหรือเปล่า อ่าฮะ ปึ๊บ โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ โอเค ฝั่งนั้นคิดเงินทันหรือเปล่า คิดเงินช้าจังวะ โอ้ย จ้างพนักงานมาเพิ่มดีไหมเนี่ย จ้างแค่80เหรียญนี่ใช้งานได้ตลอดกาลเลยเว้ยครับเนี่ย มันจะดีมากเลยนะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนั้นนะครับ อุ๊บ กาแฟหมด สั่งเพิ่ม 2อันนะครับ แล้วก็พาสต้า 1อันแล้วกัน มีน้ำตาลไหม น้ำตาลอีก1แล้วกันครับ ปึ๊บ สั่งไม่ได้ <laughs> ต้องรอ9โมงนะครับ ถึงจะสั่งได้ อันนี้อะไรอะ ขนมชีฟ้าๆหมดแล้ว เฮ้ย ขนมอะไรวะ หมดเร็วเกิน อันนี้มั้งครับ สั่งเพิ่มสักอันแล้วกันครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ เราสั่งไว้ดีกว่า น่าจะเป็นอันนี้นะครับ ถึงเราจะสามารถจ้างคนยกของได้นะครับ คนเรียงของนะ โอเคครับ เมื่อไหร่ลูกค้าจะหมดร้านเนี่ย ปิดร้านเลย ปั๊บ โอเคครับ วันที่26ผ่านไปนะ การเงินติดลบปะเนี่ย โอ้โห นี่นะครับ เดี๋ยวเรียงอันนี้ก่อน มันใช้งานยังไงเอ่ย แล้วแค่เอาของเข้ามาวางไว้ใช่ไหม เฮ้ยเนี่ย <laughs> ได้แล้วครับ อ๋อ จ้างได้ยังอ่ะ มียุง จ้างได้ยังไหนวะ อ๋อเนี่ยครับจ้างป่ะ นี่ไงได้แล้วนะครับ อือฮึ ดูใหม่ดิถ้าเราจะจ้างคนยกของอีกคนหนึ่งเราจะต้องเลเวล22นะครับน่าจะอีกนานนะ แล้วเราจะต้องมีไอ้ชั้นวางของอันนั้น6อันเลยนะครับ เยอะอยู่นะ ทำไม <laughs> มันเยอะจังเดี๋ยวเราเปิดร้านเลยดีกว่านะครับ ไม่เสียเวลา ทำไมเราไม่เอาของไปเรียงที่เชลฟ์เลยวะ ไม่รู้ มันก็มีค่าเท่ากันป่ะทุกคน โอ้แต่ถ้าเราเอามาวางไว้ตรงนี้คือมันเร็วกว่านะครับ เก็บป้ายทิ้งก่อน ไหนดูซิ มีบินอะไรบ้าง บินนี่ก็แพงเหลือเกิน มีอะไรหมดอีกจะได้สั่งมาเพิ่มนะครับ โอ้ยน้ำแอปเปิ้ล หมดเร็วมากนะครับ หมดแล้ว ทิ้งเลยนะครับเฮ้ย มายืนอะไรตรงนี้ ฮัลโหล ของหมดแล้วหรือเปล่า อ๋อเชลฟ์น่าจะเต็มนะครับ ใช่เหรอ ทำไมเขาไม่เรียงอ่ะ มันบั๊กไปทุกคน มันบั๊กอะไรเนี่ย เฮ้ยของตรงนี้หมดละ ขนมมาเลยเนี่ย อันนี้หมดนะครับ ทำไมเขาไม่เรียงเลย เกมบั๊กปะเนี่ยฮัลโหล เฮ้ย นิ่งเลยเป็นไร ทำไมนิ่งอ่ะ อ๋อนี่ไปแล้วไปแล้ว สตันอยู่แป๊บหนึ่งนะครับไม่รู้เกมมันเป็นอะไร เออ อือฮึ ปุ๊บโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ อือฮึ เฮ้ยต่อเนื่องเลย อะไรหมดอีกตรงนี้ ฟ้าอันไหนวะ อันนี้มั้งครับ แต่ก็เคยสั่งมาแล้วไม่หรอ เคยสั่งมาแล้วนะครับมันอยู่ในเชลฟ์อันนี้นะ ทำไมไม่มายกอ่ะ เกมมันบั๊กเลยทุกคน บั๊กปะเนี่ยฮัลโหล อันนี้อะไร อ๋อ ถุงสีแดงๆ เกมมันบั๊กอะไรทุกคน เรียงของกันเพลินเลยนะ โอ้โห แล้วทำไมคนยกของไม่ยกอ่ะ เดี๋ยว เลิกจ้างได้ไหม เนี่ยเอาเหี้ย กดผิดกดผิด เอ้า บั๊กเลย อ๋อค้าง อ๋อจ้าง100เอาเลื่อนไม่ได้ด้วยเฮ้ยเกมเป็นไรเนี่ย เออ เกมเป็นไร ไหนทำงานยังขอดูหน่อย มันยืนนิ่งอยู่เลยอ่ะ เฮ้ยมันเป็นเพราะอะไรอะทุกคน เป็นเพราะไอ้นี่หรือเปล่า ไอ้คนยกของคิดว่าแบบมันมีของอยู่แล้วแบบ เขาเลยไม่ได้เอามาเติมนะเกี่ยวไหม ยืนนิ่งเลย เฮ้ยมันเป็นอะไรมันเป็นอะไร เกมโว้ยบั๊กอีก ในมือถือนี้ขนาดไม่ได้มีมอดมีอะไรนะมันยังบั๊กอะทุกคน อือฮึ เฮ้ย กดไม่ติด โอเคครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ คิดเงินกันรัวๆเลยนะ อย่างเดียวนะครับ อุ้ย แลกตังค์ปะเนี่ย คลิป short คลิปที่แล้วนี่คือ กด1เหรียญเพนนีจนแบบ มือง่อยกันเลยนะ โอเคครับ เปิดไฟเรียบร้อย สว่างจ้าเหลือเกิน ตู้เย็นตรงนี้มันของหมดเลยอะ ว่ามันยังบั๊ก บั๊กไหม เอ้ายังบั๊กเฉย บั๊กเฉย เกมโอ้โห เชิญครับ อะไรวะ มา ไม่ทอนเงินแล้วเลเวลมันลดอะทุกคน ใครรู้บอกผมทีนะ เกมมันเป็นอะไร เอ้าลบไปหนึ่ง เป็นไรวะ หาของไม่เจอ ไปพนักงานเรียงของมันไม่ยอมเรียงอะทุกคน เออ ลูกค้าเข้าเรื่อยๆเลยนะครับ เออ ว่าแล้วทำไมแพง โอ้ซื้อเยอะนะครับเนี่ย ปิดร้านเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ คลิปเริ่มยาวแล้ว เอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ <laughs> ขอไลค์เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน Supermarket Simulator part หน้า